มันเรื่องมาก แล้วก็จะชอบชวนเล่นแบบนู้นแบบนี้ แบบที่เราอยากเล่นมีแค่ Toilet กับ Blox Fruits ที่เราอยากเล่น แบบที่เราอยากเล่นมีแค่ Toilet กับ Blox Fruits ที่เราอยากเล่น
ลมโชย ลมโกรกเย็นสบายค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็นำบรรยากาศสบายๆมาฝากนะคะ ซินเจียยุอีซินนี้ฮั่วไช้นะคะ ปี 2024 ค่ะตรุษจีนนี้ก็ขอให้ทุกคน มีโชคลาภมั่งมีสีสุขนะคะ เป็นปีมังกร เป็นปีแห่งโชคลาภมั่งมีสีสุขนะคะ และที่สำคัญขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นะ คนนี้ก็ชิลๆสบายๆค่ะ
บางครั้งก็อยากบางครั้งไม่อยากตอนนี้ไม่รู้แต่ตอนนี้ไม่รู้
ใช่ไหมครับพี่ที ใช่ไหมครับพี่ที พี่ทีครับ ใช่ไหมครับ
ครับ ของเราไม่รู้ อะไรนะ
สวัสดีวันตรุษจีนทุกคนนะคะ
ตั้งแต่โฟ